ฟากนี่แหละ ย่างลงไป หลังแรกคือสิบ่ถืกดอกเพีย ซ้ายมือ เฮ้ กับยังอยู่คือเก่า
เอ้ย กับอยู่คือเก่า ไป ไป ไป
มันบ่มีหนู มีแต่หนูน้อย หนูขี้เนี่ย หอยกินนะ เฮียหลังนี่ นี่นะ บ่มีหนูคือเก่า เอาไป เออ บ่อยู่ไหน ต่อไปพุ้น ลงพยายามกลับหลังนี้ก่อน ละ
บ่ลั่น
โอ้ย หลังนี้ที่ลั่นนะ กลับใช่ปะนี่ ฮะ
ลั่นแต่กลับบ่เห็น
มันเขาลักเอาอะ หลังนี้บ่ลั่นบ่ เอาจับกลับดู ก็บ่เห็นกลับซะหลังนั้น
มันมีรอยกินเยอะ
บ่ เอาจับดู มันลากไปเฉย บ่ได้มัด นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรก ตัวบักใหญ่ เต้นขยกขยก บ่ตาย บ่ตายสิ นี่ เอ้า เสกมันที่ไปพุ้นแล้ว เสกมันบ่ได้มัด มันบ่ได้มัด
กลับ กลับ แต้มแรกเนาะ
บ่ได้มัด ดีแต่มันบ่หนีเลย กลับกะอ่อน เกือบ เนี่ย หลังนี้นะ ย่างกายเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ใส่นี่ เนี่ย มันใส่นี่เทคนี่เมื่อวานนี่ บ่ถึกวะ
หอยกินจะบ่
มันเป็นนำกับ
บ่มีเข้าเด้
โอ้ย มดกิน ปวกมดหามหนีเนี่ย หลายหลังอยู่ เบิดแล้วจุดนี้ กัน อันนี้ก็ดิ หนูน้อยนะ บ่ถืก หนูน้อยกิน ลั่นแต่บ่ถืก ขี้ใหญ่เอาขี้น้อย
ขี้ใหญ่
ใช่ โอ้ มันลั่นแล้วมันบ่ถืกนี่นะฮะ มันอันนั้น โอ้ย มันหลุดเนี่ย โอ้ หนูตัวบักใหญ่ บ่ได้เอาใส่ไว้อีกเนาะ ข้าวบ่ได้เอามา ยามกลับมาจะสิเบิดละ โอ้ แม่นแล้วดำๆ โอ้ แม่นแล้ว โอ้ย นางจมโป่งบ่ตาย สองตัวเลยเด้อบ่ตายนี่ โอ้ ดีแต่มัดเชือก ลั่นบักหลายหลังแต่บ่ถืก แม่งกัดกูซ้ำซะล่ะ มันมัดไปพร้อม แต้มที่สอง ยามกลับมาเป็น 10 ถอยบ่ออกแล้ว เอายากแท้ เฮ้ย เออ บักเอฟนี่นะ <laughs> เบิ่งหลังต่อไป หลังนี้ใช่ใช่วะ พี่วะ เอ้า บ่ได้ใส่ให้ซั่น ลั่นสิ แต่บ่ถืกหลังนี้นะ นี่ หนูน้อยเข้านี่นะ เพราะมันกินข้าวบ่ทันเบิด โอ้ บ่ซั้นได้สามสี่โตละ อีกสี่หลัง
เอฟคือเก่า
อีกสี่หลังสุดท้าย มันสิมีโตอยู่บ่ ฟ้าเหลือเขาใส่
ว่าสิได้
ขี้เก่าเขา เฮ้ย อีกแต้มหนึ่ง นางโชโปเด้ ตายตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใด
มันออกมาจากฮูนี่แม่นบ่ ทางนี้
น่ะ อีกแต้มหนึ่ง
ทางนี้เจ้าก็ใส่วะ
ไปเบิ่งหลังต่อไป สองหลัง นี่ นี่ ถืกบ่ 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 โอ้ย บ่มีฮอดหนูเสก ใส่มั่วโพดนะ หม่องบ่เป็นตาถืกบ่ถืก บ่อนนี้ฮอดบ่ถืก
แม่นทางลงเนาะ โอ้ยเนาะ คนละทางเนาะ
นี่ หลังนี่นะ เป็นจั่งใด โอ้ บ่ลั่น
ขออีกสักหลัง
อีกหลังเดียวอยู่พุ้นดิ
มีวะ
เป็นตามีก็บ่มีเนาะ หลังสุดท้ายง่ายแล้ว หลังสุดท้าย กับดอนน้อยๆ
ถืกกับบ่ถืก หลังสุดท้าย
คือสิบ่คือนะ
อย่างแรกก็ได้สามโตแล้วล่ะ
เนี่ย มันบ่มีหนูหยังวะ มีแต่หนูน้อยกิน หนูขี้ เม็ดข้าว
หนูขี้ก็มี
หนูขี้ตัวน้อยๆ นี่ เบิด ผลงาน ได้สามแต้ม เอฟสองตัว ลูกหนูวัยรุ่นตัวหนึ่ง หมานๆ อยู่ พอได้ปิ้ง